ก็ นี่เขาโทรมาหาเรา
อะไร
ก็จะพูดเลยนะคะคลิปนี้
เข้ามา
ไปคุยกับใคร
FC ทุกท่านก็
คุยกับผู้บ่าวแล้วนะ
ท่านไหนที่ได้ดูคลิปน้องแชมป์แล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ต้องโทรเบอร์มานะคะ เบอร์ที่อยู่ใน
น้ำใครนี่
ไม่ใช่น้ำ
YouTube สองเบอร์นี่เป็น
เลอ
ของเสียดมกับสาวรัก
เสร็จยังเนี่ย
ใช่เบอร์น้องแชมป์นะ
อันนี้ยังไม่เซฟหนูทอดให้ไหม
ได้โปรด นะคะได้
มันต้องใส่นั้นก่อน
โทรมาค่ะเพราะว่าเบอร์โทรของน้องแคทไม่
ก็ลูกค่ะว่าใส่ก็ต้องปรุงใส่พริกก่อนเหลือ
ได้ลง
เออ
ใส่พริก
แล้วนะคะแค่ Facebook ที่ลงมา
ใส่แป้งก่อน
อี
จากค่ะ ฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะเบอร์โทรนี้มีไว้สำหรับติดต่อเรื่องงานนะคะ
บอกนำด้วยอย่าแอดไลน์มา
ขอร้องว่าไม่ต้องโทรมานะคะถ้าไม่ใช่เรื่องงานไม่ต้องติดต่อเลยค่ะเนาะ
ครอบครัว
เอาหนึ่ง
โทรมาอยู่เบิด
เว้ยอย่าถือมีดเฮ้ย นี่เอามีดออกใกล้ๆหน่อยไหม
คือเอ่ยกับน้องเลยบ่จ๊ะ เป็นน้องเลยบ่เนี่ย
อันนี้เอื่อยอันนี้น้อง
เอ อ
เขาบอกว่าเป็น FC เจ๊จ๋าตั้งนานนะ
ยืน อืม
แนวกล้องนี้ดีกว่า
เห็นตั้งนานแล้ว
ใช่ดอกมันกระบวน
หนึ่งสอง หนึ่ง
มาคนหนึ่ง
เออ
มาถือ
คือหน้าบูดเถอะล่ะ
จะซื้อมาหยังนำอันนั้นบ่
ข้าวมีแบบกิน
พรุ่งนี้ค่อยลด
อย่าเพิ่งไปซีเรียสให้เขา
พรุ่งนี้ค่อยลด
คือมันสองขวด
ดู
นี่ อันนี้ไม่มีน้ำตาล
บ่เสพ
มา
ไม่ใช่แบบอย่างนี้นะ
เจ๊มาถ่ายถ่ายรูปมาเจ๊มา
โอ้ยยังมือว่าหัว
ให้เจ๊มา
เฮ้ยห้ามเลย
พี่ถ่ายไอ้ถ่ายให้เจ๊มาถ่ายกับหนู
แมน
จับซ่ากินยากครับ
บัดเวลานั่นให้ไปพูดเขามาถ่าย
เจ๊มาถ่ายกับหนู
คือหมดหนารักคือทางแบบเลย
ยอมค่ะ
เจ๊มา เจ๊มาเดี๋ยวถ่ายให้เจ๊มาก่อน
เดี๋ยว ไอ้มดต้องบ่ต้องยิ้มต้องเฮ็ดหน้าให้ให้แล้วมันสิอันนี้คือไหม
แม่มูด
ต้องเฮ็ดหน้าแบบ
ไอ้ถ่ายให้เจ๊มาถ่ายกับหนู
เอ้
สาวรักทายไปเห็น
ย
มาเจ๊มา
บอในคลิป จางยาวภาพเด็กมา ถ่ายรูปสลอนหนัง
นี่
เจ๊มา
เอาเข้าไปหากะเพรามาไหนอะสองกลับ
มาถ่ายรูป
สามารถไปเก็บกะเพราก็ได้
มามา
โอ้กูจะถ่ายตรงไหนวะ
หนึ่งสอง
คือลิงเดียววะข้างหลังแม่
ไหน โอ๊ย
เอ้ย
ไม่ใช่หัวงูนะ
เขาใส่หัวใจ
มันก็เป็นภาพสิปะ
กล้องไหนเนี่ย
เอา
เนาะ
มึงเนี่ยชัดบนน่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ยิ้มเลยหลับตาด้วยเมื่อกี้น่ะ
ว่าเราเด้
เอา iPhone มาถ่ายดีกว่าไหม
เอาไอโฟน
ไม่ไอโฟนมันสด
หลอกดาว
เนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยเนี่ย
นี่เอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้ถ่าย
มันมัก
เจมา
เดี๋ยว
มัก
มักมุมนี้
เอาถ่ายนี้ให้หน่อย
มาเจมา
เอากล้องนี้ ตั้งกล้องไว้ไม่ได้เหรอ
เออจะพึ่งตำมันนักเจ๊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 
ตาย ตายเร็วกินวันนี้
ไปไอ
ตัวเอียง หลายค่ะ มาพี่มดโอ้พี่มด
ไอ้ที่ถ่ายดีๆคือก็ไม่พากันถ่ายดอกเนาะ
ถ่ายในครัว
ครัวเขาสวยเนาะ
เดี๋ยว โซโลเปิดไอ้นั้นยังวะ
ฮะ
โอ้ย
เอา
ไม่ต้องเปิดแฟลชนะ
ไอ้มด
ได้ยัง
หนึ่งสอง อีกไหม หนึ่งสอง อีกรูป หนึ่งอะไรวะซิ่งวะ เอาไหมเอาไหม
รู้แน่รูปเนี่ยรู้จริงๆ
เอา หรือจะเอากล้องหน้า
โอ้ยเนาะ
เอากล้องหน้าดีกว่าค่ะ
ลองนั่งก็ได้ มันจะได้แอคได้นะ
อืม
อะไรอันนั้นก็ตั้งอะไรอีกอะ
เร็ว
เช็ดกล้องก่อนกล้องมัว
โอ้ย
นี่เด้อพี่น้อง ซุ่มเบียกว่าการงานมาสั่งมึงเอา
อุ้ยทำไมอ้วนจัง
เฮ้ยดี เอา
เดี๋ยว
ยัง พอดียังนี่
ยังไม่พอดีเลย
หนึ่งโอ้ย
มันแห้งแล้ว
เอา
เดี๋ยว
หนึ่ง เอา หนึ่ง
ถ่ายยังไงก็ได้ให้มันดูไม่อ้วนอะ
โอ้ย
แนวตั้งเบื้องค่ะแนวตั้ง
อ้วนแล้วเนี่ยนี่
เออนั่นแหละ
โอ้กูให้ความสำคัญคนในเบิ่งเจ้าของมันแล้วว่าขั้วไก่ หมูไทยแขกแล้วเบิ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
ดียัง หนึ
หาใส่ดี่ท่านี้ผัวสินั่นเลย
งสอง
แม่นบ่
ดี
อีก
ไปหาเอาอีกร้อยผัวก็บ่ได้แล้ว
หมด อยากได้รูปหมูขึ้นว่า
มันร้อนแหม
เอียงวะ ตายสิบศาสตร์บ่
ร้อยสิบศาสตร์ก็บ่ได้ดอก
หนึ่ง สอง
ผัวยังกูอ่ะ เบิ่ง
ตาหนูคือคนบริโนอนนี่เมีย
เอา
ทำไมเรามองไม่เห็นตาตัวเองอะ
เออ ตายไม่เห็นหรอก
ตาทำไมตาหนูเล็กจัง
เออว่ะ
หมด มึงเกิดสมัยดิมึงโต
เออมันเท่ากัน
เอาเนี่ยดูในรูปเนี่ยเนาะ
เท่ากัน มันใส่ชุดดำเฉยๆหรอก
ไม่แล้วหน้าหนูใหญ่มากเลย
อืม
ไม่พุงหนูก็ใหญ่
หน้าบานไง
ถ่ายยังไงก็ได้ให้หน้ามันดูเล็กๆอ่ะเอาลองถ่ายสิ
แล้วจะแต่งรูป
หันหลังแล้วท่านน่ะ หันหลังท่านนั่นแล้ว
เอาแบบไอ้ใส่คนเดียวเลย
ไม่ถ่ายด้วยกัน
นี่เขาเรามา
ไหนลองดูมันเท่ากันไหมลอง
ทำกับข้าวกินกันครับวันนี้
ไหนแล้วมันมองไม่เห็นตาตัวเองอะตาหนูเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา ให้เงินแม่ถึงไปเห็นตาสองฟัน
เออไอ้นั่นไปทำมาอย่างสวยเลยอะ ใช่ค่ะ
เปิดเลย
อย่าไปทำ
จะกลับบ้านยังไงนี่
เมียเก่า
ขับรถกลับคนเดียวนะ ป๊าด ไม่กลัวเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้
เอาขับรถพ่วงคนเดียวแล้วมากลัวเรามันขับรถหน่อยกลัวมันกระแจกสิว่าจังไงเนี่ย
ป๊าดไม่กลัวคนหลอกเหรอ
กลัวผีเลยเหรอ
หมดเลย เขาบอกว่าเป็น FC ตั้งนานเนี่ย
เอาก็หนูผ่านบ้านพี่ตลอดช่วง
ใช่ไหมเออเพิ่งมารู้วันนี้นะนี่
เดี๋ยว
เป็น FC ตั้งเกือบปีแล้วไหม
โอ้
ก็ไม่ทักหากันไม่ทักบอกกันเลยว่าขับรถเป็นแหมโอ้ให้ไปถ่ายแต่คนอื่น หมด โอ้ มันไล่เลยนี่ เฮ้ยให้สัมภาษณ์เสร็จก่อนว่า เอาจ่าไปไหน เอา ทุกคนเอา ว่าอะไรเนอะ
จมูกว่า
แล้วก็พากันตกอยู่ในนี้นะ อู้ เสียงอะไรวะเมื่อกี้อ่ะ เสียงใครวะ แล้วก็พากันอยู่ที่นี้เด้อ
มันลืมไว้มันไหนหน่อย
เออสับเปลือไม่เห็นไอวะ ไปแล้วไม่ไหวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
อันนี้ตัวอะไร
สวัสดีครับ